เปิดดวงยังไม่เปิดบารมียังไม่เปิด เราต้องไปนั่งอยู่ใต้ต้นกำปูก่อนโยม บารมี
ตอนนี้ท่านสส ท่าน นายอำเภอ ท่านนายกอบต ท่านสจท่านสทท่านกำนันท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องที่ ประกาศปัจจัยที่พวกเราได้ร่วมกัน อธิษฐานเปิดบุญเปิดบารมีในพิธีบวงสรวงพิธีกวนข้าวทิพย์ รวมยอดปัจจัยทั้งสิ้น 7,300
เริ่มเลยครับเริ่มเลย พระเอกเริ่มแล้วนะครับเอานิมนต์บวชเลย ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สาริรังกเรธาทุติยามปีอิมังสาริรังกเรธาตติยามปีอิมังสาริรังกเรธาสาธุด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เรา มาพบกับเพจอีสานนิวทีวีทีวีของคนอีสานนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสนศรัทธารามตำบลสกาดอำเภอสกาดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อยู่กับพิธีกรรมโบราณของชาวชุมชน บ้านสนนะครับ ตอนนี้เป็นพิธีบวงสรวงกวนข้าวทิพย์นะครับปีนี้บอกว่าจัดยิ่งใหญ่นะครับจัดยิ่งใหญ่เลยครับอลังการอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมครับ ท่านผู้ชมก่อนเราไปชมเอาให้ดูอะไรก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูก่อนครับ นี่ ครับ ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็เป็น เลขเสียงทายนะครับ เห็นชัดๆเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะตามไปดูพิธีกรรมที่ว่านะครับเป็นพิธีกวนข้าวทิพย์นะครับอันนี้อาจจะมาช้าเรายังปักหลักอยู่ที่วัดสนศรัทธาราม
นะครับตอนนี้นะครับก็เข้าสู่นะครับขั้นตอน ท้าย ในการกวนข้าวทิพย์ ก็คือการเติมนมแมวนะครับนมแมวเข้าไป
ตามมาครับ
ก็เป็นการ เติมนะครับส่วนผสมแล้วก็เครื่องปรุงขั้นสุดท้ายนะครับ
ชาติสุดท้ายเลย
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่กระทะเอกนะครับปีนี้บอกว่ายิ่งใหญ่มากครับจัดไป 25 กระทะนะครับ อันนี้กระทะใหญ่ที่สุดนะครับท่านผู้ชม วันนั้น 2 เมตรเนาะที่วัดกันนะครับ 2 เมตร ครับเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศนะครับโอ้กระทะใบใหญ่จริงๆครับตัวนี้
กระทะนี้ประมาณ2 เมตร
2 เมตร
10 2 เมตร 10
ครับผม
ใหญ่มากกระทะนี้ใหญ่
ก็เราให้ดูบรรยากาศครับวันอันนี้ใช้เตาฟืนนะครับ เตาฟืนท่านผู้ชมเตาฟืน กลิ่นหอมครับกลิ่นหอมมาแล้วครับกลิ่นหอมมาแล้ว เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม บ้านเหนื่อยเหนื่อยนะ ไม่เหนื่อยนะ
มีแต่รอยยิ้มนะครับมีแต่รอยยิ้มแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนครับโอ้ เจ้าหน้าที่ก็เอาด้วยครับ ครับ
นี่นะครับที่เรา
นะครับขอย้ำนะครับถ้าหากว่า
ครับก็ร่วมไม้ร่วมมือกันครับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาครับ ปีนี้เท่าไหร่ครับ
สัมภาษณ์ลูกพี่หน่อย ไงเหนื่อยไหม
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
โอ้ เป็นโอกาสดีครับที่มาร่วมทำบุญนะครับที่วัดบ้านสน
ครับผม
พระรามตำบลสะกาดนะครับ
ครับหัวหน้าก็ให้เกียรติมานี่ครับ
ครับผม
เราด้วยช่วยกัน
ครับ
วันนี้เอาจนเสร็จงานนะครับเอาจนตกหัวหน้าบอกว่าจะได้ตักใส่ถุงไปด้วยครับวันนี้
โอเคครับ
ครับผม ครับก็แสดงถึงความสามัคคีของชุมชนครับทุกภาครัฐและทุกหน่วยงานนะครับทุกภาคส่วนนะครับในชุมชนนะครับ อันนี้เป็นกระทะเอกนะท่านผู้ชมเป็นกระทะเอกครับ มีทั้งหมด 25 ใบนะครับ โอ้ครับ ถ้าเราเดินรอบเนี่ยสงสัย จะเหนื่อยก่อนครับ ตามมาครับ
บ้านสวนที่8ด้วยกันบารมีหลวงพ่อ
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูด้านโน้น
นะครับ
อันนี้ก็
บ้านสนนะครับบารมีพระอรหันต์เศรษฐีบารมีโชค
เริ่มจากอันนี้เลยตามมาครับ
ตามไปดูตามไปดูครับ ว่าที่ไหนสุกแล้วเริ่มสุกแล้ว
ครับ
ตามเข้าไปเลยครับ
อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยครับยังเตาฟืนนะครับผมยังฟืนอยู่เลยครับใกล้สุกแล้วครับอันนี้กระทะรองลงมานะครับเป็นกระทะโทนะครับผม นะครับ ใหญ่เหมือนกันครับท่านผู้ชม
และคณะฝ่ายปกครอง
ร้อนถึงนี้เลยครับร้อนถึงนี้เลยส่งก่อน
จังหวัดอุทัยธานีพร้อม
แอดจะสุกก่อนไหมนะครับ
นะครับ
โอ้โห
คณะที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับ
25 กระทะนะครับทุกคน
25กระทะถ้าเราเดินครบเลยโอ้โหแสดงว่าได้บุญนะครับ
ที่งานตำบลบ้านใหม่หนองไทร นะครับจังหวัดสระแก้ว
เราจะพยายามเดินให้เยอะที่สุดเลยครับ
คณะ
ไปดูกระทะต่อไปครับ
เยอะมาก
มาตามมาครับท่านผู้ชม
อาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาสังขะนะครับแล้วก็
โอ้
ขออนุญาตนิดหนึ่งครับโอ้
พระครูนะครับ
ดูทางนี้เริ่มสุกแล้วครับ
นี่ครับ
พระครู
นี่
เริ่มสุกแล้วครับ
ประภัสจันทวัฒน์นะครับหลวง
เริ่มดำแล้วครับ
เหนื่อยไหมแม่
ปู่แสงนะครับ
เหนื่อยลูกโอ้
และคณะเด็กวัดแสงจันทร์
แม่บอกว่าเหนื่อยครับ
เหนื่อยไหม
นะครับจากอำเภอปรางค์กู่
ไม่มีสาวๆมาเปลี่ยนเลยเนาะ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ไม่มีสาวเลยลูก นี่แหละสาวสุดแล้วครับ เนาะ
สาวสุด จ้าเอาเรามาดูกันครับโอ้
ครับตามมาครับ
ทำไมจะได้ดูครบกระทะ
เห็นไหมครับ
หลวงพ่อครองเพชรขันติมโนนะครับพร้อมคณะศิษย์
25ใบครับทั้งหมด 25 ใบโห ให้ดูครับ
บ้านคลองตุงนะครับคณะศิษย์สวนพุทธธรรมสมเด็จพระโตพรหม
อันนี้ใช้
สุดยอดจริงๆ
รังสีสุโข
ครับ
ทาน
มีทั้งเด็กเล็กเด็กแดงที่มานะครับ
สุข
เหนื่อยไหม
ท่านผู้ชม
โสภานะครับเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชนะครับ คุณตรวจสายทองนะครับคุณเชิดฟูนะครับพร้อมคณะจากจังหวัดนนทบุรี
เราพยายามจะเดินให้เยอะที่สุดให้ผู้ชมได้ดูบรรยากาศให้ครบนะครับท่านผู้ชม
ห้างหุ้นส่วนจำกัดธนวัฒน์ก่อสร้าง
ตามมา
25กระทะนะครับ
ทีม การช่างบ้านจันเพชร
ที่เห็นอยู่เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเตาฟืนนะครับท่านผู้ชมเตาฟืน
เพียรที่ชัย นะครับคุณ การประพัฒน์วงศิริร้านอ้วนยานยนต์บขสสาขา
ครับ ง่วงแล้วง่วงแล้ว
ง่วงแล้วอ่ะหลับแล้ว
คณะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลสกาดนะครับ
ครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับพยายามเจ้าภาพกระทะแต่ละกระทะ
คนปรุงเครื่องก็ปรุงเนาะ โอ้ ระวังโดนไม้นะครับ
วางโดนไม้
รถยนต์ 10 บาทนะครับ
โอ้แรงดีทางนี้แรงดีมาก
เดี๋ยวเราก็จะมุดไปครับ แรงดีตามครับ
แรงมากเลยดู
เดี๋ยวเราจะอันนี้แรงดีครับ
มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เตานี้แรงดีครับโอ้โหครับ
โอ้ เดี๋ยวโดนโศก <laughs> แรงมากเลย
ครับผมให้ดูทุกเตาเลยครับ
มีวัยรุ่นนะครับว่า
ครับไม่ดู
จะสุกแล้วดิโอ้เหนียวแล้วเหนียวแล้วเหนียวเหนียว
โอ้ แรงดีครับเตานี้แรงดี
นี้นะครับวันที่
โอ้เหนียวเหนียวเหนียวแล้ว
12 ตุลาคมนะครับซึ่งตรงกับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหนื่อย
แรม 5 ค่ำเดือน 11
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ครับวันพรุ่งนี้
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เริ่มเวลา
ไม่เหนื่อยครับ
9 นาฬิกานะครับจะมีการเทศน์
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับดู
การสงฆ์กฐินกัน
น้องๆวัยรุ่นนะครับมีทั้ง
ที่แล้วนะครับหลังจากมีการทำบุญตักบาตรในช่วง7 โมงนะครับ7 โมงเช้านะครับ
คนเฒ่าคนแก่น้องวัยรุ่นทุกอย่างก็มา สับเปลี่ยนกันครับโอ้โห
อาจจะมีการตักบาตรข้าวทิพย์นะครับ
ถือว่าเป็นงานบุญที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับท่านผู้ชมก็
7 โมงเช้านะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ให้ดูบรรยากาศโดยทั่วไปครับ 25 ใบนะครับ
โอ้ ถึงนู่นเลยนะครับนี่
ทุกสายบุญ
ถึงโน่นเลยครับ
นะครับร่วม
นี่สาวๆ
เลยฝั่งนู้น
เดี๋ยวเรามาดูสาวๆดีกว่าไปตามมา
ข้าวทิพย์ เช้านะครับ สำหรับเวลา 9 นาฬิกานะครับก็จะมีการเทศน์อานิสงส์กฐินหนึ่งกันนะครับ
อันนี้ ท่านี้มีสาวๆให้ดูครับท่านผู้ชมก็
เวลา 10 นาฬิกาประกอบพิธีทอดถวายผ้ากฐินสามัคคี
นี่ครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
จากคณะผู้มีจิตศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศ
ครับ เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจสาวๆ
คณะสงฆ์นะครับ
อันนี้เป็นเตา
เหนียวเลย
สงฆ์ร่วมอนุโมทนาให้พรนะครับจนเสร็จพิธี
ฟืนนะครับเตาฟืนก็อาจจะมีควันบ้างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหาว่าอะไรควันอะไรบงจาง
โอ้เริ่มหอมแล้วครับเนี่ย
หอมเลยครับ
เริ่มหอมแล้ว โอ้มีคนยืนให้กำลังใจด้วยด้านข้างๆครับเยอะมากเลยครับ
ครับเยอะครับเยอะเยอะครับ
ป้าครับ
อันนี้เป็นกระทะที่9แล้วครับท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
ใครที่ยังไม่มาก็มาทันนะครับตื
ยังทันอยู่ครับ วันนี้บอกว่า
่นนอนมาก็มาทันได้นะมาช่วยได้นะครับ
อย่างน้อยเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมอย่างน้อยเที่ยงคืน
เหลือประมาณกี่ชั่วโมงครับนี่จะสุกเนี่ย ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วอ๋อครับอันนี้ไวมากครับวันก่อนเราไป ครึ่งวันครับ
และก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพ่อพี่น้องที่ท่านมาอยู่ในวัดที่ได้ร่วม
เรารอจนหลับครับท่านผู้ชม
โอ้จะเป็นตัวเลขแล้วเนี่ย
ข้าวทิพย์นะครับที่
ไหนเห็นตัวเลขยัง
นี้เข้าสู่กระบวนการ
จะเป็นตัวเลขแล้ว
อ่ะไปต่อท่านผู้ชมเดี๋ยว
หรือว่า
เยอะมากเลย
สุดท้ายแล้วนะครับก็ขอให้
เราจะเดินไป ให้เยอะที่สุดให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ท่านได้กวนให้ที่สุดนะครับ
ความยิ่งใหญ่ของที่นี่คือวัดสนศรัทธารามตำบลสกาดนะครับท่านผู้ชม
เพราะว่า เราได้เติมนะครับก็ในที่นี้
1 ปีมีครั้งนะครับ1ปีมีครั้ง
โอ้
ใครไม่มาปีนี้รอปีหน้าอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
ไฟจะดับแล้วนี่
ตรวจไม่ทั่วถึงแล้วนะครับรสชาติของ ข้าวทิพย์ก็จะเปลี่ยนไป
ก็หลายๆคนก็มีหน้าที่แตกต่างกันครับบางคนก็นี่ครับเติมฟืนครับก็ต้องใช้ความชำนาญนะครับใช้ความชำนาญในงั้นจะไม่ครับโอ้โห
มีคนเติม
ข้าวทิพย์อยู่นี่คือหอมอร่อยนะครับท่านผู้ชมได้สูตรที่ลงตัวนะครับก็อย่างที่บอก 108อย่างนะครับเนาะ
นะครับสำหรับนะครับ
มีทั้ง
การที่
ผลไม้
ควบคุม
ป่านะครับที่เห็นอยู่อาจจะเป็นจบกเนาะเป็น
ผู้ที่ ทำไฟ
ทอกอะไรเขาเรียก
อยู่
กระลวก
ไฟ
รวมก็มี
อะไรเนี่ยภาษาสวยเขานะครับผม
โอเคปัดเรา
โอเคนะครับเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้น
ขอไปทางนู้นนิดนึงนะครับ
กระทะอาจจะเล็กหน่อยครับท่านผู้ชม
ไปดูต่อ
นะ มา
ฝนตกแฉะและคนเยอะมากเลยครับทุกคน
ครับ เพราะว่า น่าอัศจรรย์ครับก่อนหน้านี้ฝนตกนะครับตอนก่อนเริ่มพิธีเนาะ
ครับฝนตกเยอะ
ฝนตก ครับฝนตก
แล้วก็คนก็เยอะด้วย
ใช่ โอ้อันนี้พัก
ทุกคนฝนตก
อันนี้เริ่มเหนียวแล้วครับเริ่มเป็นแล้วท่านผู้ชมนะครับ
นี่เริ่มเหนียวแล้ว
ครับผมเริ่มเหนียวแล้วเริ่มเป็นแล้วครับ
สัมภาษณ์ดู สุกหรือยังครับ
สุกยังครับ
สุกหรือยังครับ
สุกยังครับเนี่ย ครับผม
โอ้เหนียว
เหนียวแล้ว
นึกว่าสุกแล้ว
เราตามมาเห็นไหมอันนี้กระทะอาจจะไม่ใหญ่เท่ากระทะเอกนะครับตรงนี้
ทานเล็กกับ
อ่ะมาดูวัยรุ่นกันครับมาดูวัย
เอามาดู
นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับโอ้โหน้องๆต้องยกโป้งให้เลยดู
โอ้
เนี่ยวัยเป็นเด็กวัยรุ่นเลยครับก็เป็นความสามัคคีของชุมชนนะครับ1ปีมีครั้งบอกว่าใครไม่มาปีนี้
วัยรุ่น พลาดเลย
ปีหน้าอย่างเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โห
เก่งมากเลยเป็นงานนะครับดูนะครับสม่ำเสมอเลย โอ้โหกวนได้ดีมาก
ครับผมให้ดูน้องๆเหงื่อไหลเลยครับร้อนก็ร้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้แบบว่า
ครับที่ไหนกวนชอบมากวนที่เด้อใครชอบกวนนะครับกวนที่ได้เลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ใช้กระทะเยอะที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะครับ จัดงานนะครับโอ้คน
25 กระทะนะครับ
นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะครับสายบุญก็มากันเยอะท่านผู้ชมก็ได้รับความร่วมมือทุกภาคส่วนนะครับ ทั้ง
ตอนนี้ก็เริ่มจะสุกกันบ้างแล้วนะครับ
ครับเหนื่อยครับกวนมาตั้งแต่หัวค่ำนะ
อ่ะ อันนี้น้องเงียบก็ขอเสียงน้อย โซเฮ้ย
ต่อให้
โซเฮ้ย
มาทางนี้มา
ไม่มีใครเปลี่ยนเลยเนาะเหนื่อยแล้ว
ครับไม่มีใครเปลี่ยน เอาไหนไม่มีใครเปลี่ยนก็สู้กันไปครับ
โอ้ เราขอไปดูด้านโน้นนิดนึงนะครับ โอ้เหนื่อยแล้วนี่
โอ้ครับไอ้นี่
ตรงนี้ประหยัดไฟเนาะ
ตรงนี้ประหยัดไฟครับดูแบบมืดๆหน่อยครับ
อ๋อทำบ้านกัน
ไม่เป็นไรครับ ครับ